สวัสดีทุกคน วันนี้ทักทายกันตอนเช้าครับ ตอนนี้ลุงแดงก็มาถึงที่เขื่อนหนองหวายน้ำพองฮะ ลำพองเก่าครับบ้านลุงแดง บ้านเกิดครับ เมื่อคืนก็มานอนค้างที่บ้านน้องชายฮะที่นี่ สวนป่าทุ่งนาหนองหวายครับ นี่ครับ ที่นั่งพักผ่อนกินลมชมวิว นี่บรรยากาศฮะ ท้องทุ่งนา ถัดไปตรงนี้ก็เป็น ลำน้ำพองครับ เดี๋ยวลุงแดงจะเก็บภาพให้ชมนะฮะตรงนี้ นี่ครับเมื่อคืนก็นอนนี่กางเต็นท์นอนตรงนี้ ชิวๆครับเนี่ย
ให้บ่ให้ตกนี่ไม่แข็งนะ
นี่ฮะ พักผ่อนสบายๆครับเมื่อคืน
ไม่ได้แก้
อากาศเย็นดีครับ
เห็นบอกก่อนนะ
โอเค ทักทายกันเช้านี้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ